จากความเสี่ยงด้านศีลธรรม สู่ความเสี่ยงทางการเงิน แม้คำวินิจฉัยนี้จะไม่ผูกพันตามกฎหมาย แต่ประวัติศาสตร์บอกเราว่า เมื่อข้อมูลทางวิทยาศาสตร์และกฎหมายมาบรรจบกัน ใบอนุญาตทางสังคม หรือการยอมรับของทุกภาคส่วนที่มีต่อธุรกิจที่ก่อปัญหาก็มักจะหมดอายุลงอย่างรวดเร็ว เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับสังคมที่ไม่ยอมรับบุหรี่หรือแร่ใยหิน ที่น่าตกใจก็คือปัจจุบันมีคดีที่เกี่ยวข้องกับสภาพภูมิอากาศเกิดขึ้นแล้ว สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด คดีในเกือบ หกสิบ ประเทศ เพิ่มขึ้นกว่า สองร้อย คดีในปีเดียวเลยนะครับ การที่ศาล ICJ มีคำวินิจฉัยนี้ทำให้ศาลทั่วโลกจะยิ่งกล้ารับคดีด้านภูมิอากาศมากขึ้น นักลงทุนเองก็ต้องคิดใหม่ เพราะนี่ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงด้านศีลธรรม แต่มันจะกลายเป็นความเสี่ยงทางงบการเงินของบริษัทด้วย บอร์ดบริษัทที่ยังทำธุรกิจแบบเดิม ทั้งที่มีเส้นทางสู่ Net Zero อยู่แล้ว ต้องรู้ว่ากำลังถือตั๋วเสี่ยงกับคดีความอยู่ในมือด้วย แล้วโลกมีทางออกเชิงนโยบายอะไรบ้าง มาดูในคลิปถัดไปครับ